ตามต่อครับตี๋เล็กสายมันครับ มาดูช่างศูนย์บริษัทคูโบต้าบุรีรัมย์ครับมาทำการตรวจเช็ค รถคูโบต้าที่ขายมา นี่ครับเจ้าของยืนอยู่นี่ เสียนาย ลูกชายป่าพด เห็นแต่ว่ากางเกงขาดขาดนะครับ ก็มีตังค์ซื้อรถไถหนึ่งคันนะเนี่ย
นายนายลืมโทรบอกลุงหน้ามาเจ้ายายแต๋วแล้วว่าเราก็ลูกเรามาเอาเงินไปบัดนี้ยันบ้านบ่พ่อให้แล้วว่าไปเอาตื่นย่ามาเจ้าบอกลุงหน้ามาเอาเงินเด้อลืมโทรบอก
ตั้งไว้ไปไหน
ไปลงแค่เที่ยวมานี่ไปเอาเงินเลยเราเราให้ไปเอาเงินน้ำผัวแล้วเรา
สามสี่เที่ยว
ฮะ มื้อนี้นะ เออไปเอาเงินน้ำผัวฮะ
ว่าน วันนี้ลงอยู่บ่
ว่าในมือนี้เด็กน้อยพากันไปลงมันเข้าเลยเอาเลยไปเท่แล้วแต่ยังเกี่ยวบ่นี่
คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ
เราก็ได้เพราะว่าเราบอกเราบอกไว้แต่เมื่อคืนเขาก็ลืมโทรบอกลุงหน้ายังวะ
ช่างศูนย์นี่มาจากบุรีรัมย์เลยบอกพี่
ครับผม
เห็นเข้า
กี่ชั่วโมงกี่
แค่ไปเยี่ยมการมา
กี่วันนี่เขามาเช็ค
เอ่อ เป็นตามระยะครับประมาณ ครั้งแรกก็หนึ่งเดือน
อันนี้ครั้งแรกหรือครั้งที่สองเนี่ย
ครั้งที่ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกครับพี่
นี่ครั้งแรก
ครับ
ครับ หนึ่งเดือนหาเดือนปีหนึ่ง
อ๋อหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนมาครั้งหนึ่ง
ต่างที่พอ
ครับแล้วก็หาเดือนมาอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็หนึ่งปี
ครับหลังจากนั้นก็จะแถมให้อีกสองครั้งนะครับ
อ๋อ แล้วก็เลิกเลิกกัน
ก็คือเบิดเบิดประกันแล้วก็แถมให้อีกสองที
อ๋อ
สองที่คือครบสิบเจ็ดเดือนแล้วก็ครบสองปีภายในสองปีเจอสร้างอยู่หาเดือน
ครับ
เอาไม่ชัดเอาไม่ชัด
นะครับ
เขามามาเช็คนี่มาเช็คอะไรบ้างครับ
ก็เช็คซีเบรกซีคาดสายพานบอกพานหนาสิการหัวซึมต่างๆครับถ้าอยู่ในรับประกันที่เขาเห็นไปถ้าว่ามันซึมมันหัวเข้าไปจะแจ้งเขาศูนย์ให้ศูนย์มาเคลมให้
แต่คนตามอีก
คือว่าเช็คไอ้น้ำมัน
ถ้าอยู่ในรับประกัน
อ๋อ
หน่อยเติมน้ำมันให้
ครับ
เช็คกันนี่ น้ำมันหน่อยเติมน้ำมันให้อย่าให้ขาดนะ
นี่ครับมาถึงหน้างานเลยครับ
ปั๊มเสีย เดี๋ยวปั๊มพังอ่ะ
เดี๋ยวอีกห้าเดือนผมเอาใหม่แล้วก็
ที่ดูเถอะตรงไหนนะครับนี่บอก
แจ้ง แจ้งไอ้เปลี่ยนไทยห้าสิบชั่วโมงนี่ว่าอีกเทื่อนึง นะเพอรถพีมัน สองร้อยกว่าชั่วโมงเราจะไม่เคยเปลี่ยนไทยห้าสิบชั่วโมงเลย
ว่าจะ
โอ้ เขาให้เปลี่ยนห้าสิบชั่วโมงนี่ล่อไปสองร้อยแล้ว
คิดพออะไรกับมาโลด
เนี่ยมันมันมีพาดบ่อพี่พาดตามเนี่ยห้าสิบชั่วโมงมีอย่างแน่มี
อ๋อ นี่ป่ะครับ
ครับมีกอง
เปลี่ยนดูอะไรกับเสียงกันหลายเนาะ
มีกองเครื่องน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็สี่ร้อยชั่วโมงทุกอย่างนี่ตัวรถแล้วก็แปดร้อยชั่วโมงนะครับ
แล้วจะสามมือ สามมือ
เขาหูได้ว่าเขาไม่เคยเปลี่ยนเพราะว่ามันจะเป็น
ว่า ว่า หาสิบชั่วโมงเนาะสามมือสี่มืออะ
สีติ๊กไว้ที่เขาไม่เคยเปลี่ยนนี่สิที่ไม่เคยเปลี่ยน
ว่ากลัวมากหากูเห็นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่
อ๋อนี่ นี่สีนี่มาจากบริษัทบ่
แม่นครับเขาติ๊กไว้เลย
อ๋อบริษัทติ๊กไว้
โอ้
ครับให้หูว่าไม่เคยแกะไม่เคยอย่างนะ
อืม
ครับ
ถ้าเกิดมีการไปไป
เขาติ๊กไว้ ครับแม่นแต่แกะเขาหูเลยว่ามีไฟขันสิครับมีสีติ๊ก
อ๋อ
เปลี่ยนดูบ่ได้ดอกบ่ค่อยมีเงิน
เป็นอย่าง ใช่ครับ เพราะว่าดูจากกางเกงก็ยังไม่มีตังค์ซื้ออยู่ครับ
ปากปากว่อนแต่กางเกงหอยเลยเจ้า ว่อนแต่กางเกงหอยเลย
ก็เดี๋ยวบริษัทมั่นใจแค่ไหนครับว่าเขาจะส่งงวดไหวเนี่ยกางเกงเขายังไม่มีตังค์ซื้อเลยนั่นน่ะ
อันนี้เดี๋ยวจะมีลิสซิ่งเขาโทรหาครับอันนี้คนละทีมงานกัน
อ๋อ อ๋อคนละส่วนใช่ไหม
ครับผมเป็นสร้างตรวจเช็คนะครับคนละคนละส่วนกัน
อ๋อชุดนี้เป็นช่างตรวจเช็ค
ครับสร้างตรวจเช็คสร้างซ่อมนะครับสร้างมุสา ยังในธุรการเขาโทรหาปีทีนึงเนาะเขาจะแจ้งค่าใช้จ่ายว่าว่าจะกี่บาทนะครับเราทำธุรไทยอย่างเช่นสิ้นเดี๋ยวมันขาดตั้งแต่นะครับเนาะเขาจะมาเปลี่ยนให้บ่มีค่าบริการได้เสียค่าซีลเพราะว่ามันเขาบ่รับประกันให้นะครับแต่ถ้าเป็น
ค่าค่าบริการไม่มีให้เจ้าของรถออกค่าอะไรเอง
ครับ แม่นครับเอาค่าอะไร
เส้นเส้นไว้ก่อน
เส้นไหนอยู่ติ
ครับแต่ถ้าว่าถ้าถ้าซีลเขาตั้งตัวนี้มันหัวพี่เวทเสียตังค์เลยนะภายในหกร้อยชั่วโมงเนี่ยครับนะครับจะแตกต่างกันเพราะว่าอันนี้ถ้าถ้าแตกคือเสียตังค์เลย
ลักษณะ ลักษณะมันพวกนี้มันหมดประกันแล้วก็แตก
แม่นครับสองปีแตกไปมาผมขอตัวครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ
อ้าวนายช่างก็รูปหล่อสองคนครับกำลังจะเดินทางกลับแล้ว
พอมาซื้อมืออยู่มาพี่พี่ มาเสียเงินจะบ่อยากให้มาดอก ไม่ไหวตีแม่นบ่
แล้วนี่ไปไหนไปไหนต่อครับเนี่ย
ไปไปในตัวเขาอีกแล้ว
เออ
รถสวรรค์ครับ
อ๋อเดินสายดูดูแลรถให้ลูกค้าอย่างเดียวเลย
แมนครับผม ถ้าเขาเห็นเรื่องผิดปกติเขาก็แจ้งเขาศูนย์เลยเขามาแก้ไขอย่างนี้นะครับ
อ่าขอบคุณมากครับ
ครับผม
คูโบต้าบุรีรัมย์ครับ
กินเขาก็เราอ่ะไปไป
เข้าไปก็ได้ในการเดินเข้าไปก่อน
พวกอะไรยังกินเขาวะ ไปใส่ต่อยตี ไปเลย
บ่ได้ไปใส่แล้ว อ่ะตรวจเช็คแล้วลุยต่อครับ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับพ่อตาเสียนายเองครับคนขับ ลูกเขยจ้างพ่อตาขับรถ นี่ก็เป็นอ่า เกร็ดความรู้เบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับการตรวจเช็ค ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะไม่รู้จักหรอกผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ก็เลยมาสอบถามดูนิดๆหน่อยๆครับพอเป็นข้อมูล อ้าวลุยงานกันแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับตี๋เล็กสายมันครับ สวัสดีครับ